คณะเทคนิคการแพทย์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง วนัสพรปราศรี วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง กีรพัฒน์ตันเบญจศิริ กนกวรรณยานพัฒน์ สิริยาดาโลมรัตน์ กัญญรัตน์ออมสิน สิริรัตน์มุนตกร วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง วิมลสิริเจริญคอนบุรี นิสารัตน์โวหารเดช กรกนกแรมรี ปฏิพัฒน์ราชวังเมือง ชัชชิมาเฮงผู้เจริญ ชาญชัยหงสา ชยาดากิติรัตนโสภา ชยากรพิพิธจันทร์ ธนพงศ์รัตนทิพย์ ยานิสาสิทธิโสพลกำจร พิสิทธิ์ชัยอาชาเทวัน นฤมลคมโนโชติ กุณธาดากิติชีวนนท์ ณัฐธิดามูลสาร สรารัตน์ช่างเหล็ก ทวีศักดิ์แก้วจีน วันธการงามเสงี่ยม กัญญณัฐโลหาวุฒิ กมลวรรณสามารถ สิริกัญญายะสกะ พลดามหาวรศิลป์ พีรดาศรีจันจรา สุวรรณสาจันเพน ชุติพัฒน์แสนเตปิน พยุพลทองสันทัด เรียวรดากัญญาบัณฑิต สิริพัฒน์จันสามารถ วิทยาศาสตร์บัณฑิต กชกรดอกกลาง กนกพรทัพสุริ กมลพรหมทองดี กฤษศรีเมือง กฤษดาเท้าพา ก้องภพพันธกิจ กัลยากรสาโส กาญจนาพรอุดมสาลี การพิชาอัฏฐเวทิน กิติมาพรอุปนันท์ จีรนันท์อุดมพุทธชาติ จีรนันท์ตันสุวรรณ
เจนจิราลัทธิพร ชัญญานุชบุญขันธ์ ชิษณุพงศ์ศิลาโชติ ชุติมาพิมพงศ์ ณัฐทองนำ ณัฐฐาเรียมฉิมพลี รัฐวราพันธ์ลำพัก ทวีศักดิ์สมบูรณ์ นรณีคงอยู่ นริสาหมัดอดัม นันพัฒน์ยงทวี นิพาพรเหล่าสน เบญจมาศขุนทอง ปนัดดาคงเลิศ ปรมินทร์บุญสิทธิ์ ปรีดาพรผลพจน์ ปวิสดาจันทศิลา ประวีณเตาวลานนท์ ปาลิตาสวราช พกามาศประกอบแสง พนิดาชื่นบาน พีรวัฒน์ศรีหานาม ภัทรพลเทียนศรี มนัสวีเนตรกระจ่าง เมธินียามตะเวช ยศวัฒน์บุญภูมิ รติพงษ์อัฏฐรุ่งโรจน์ ลัคนาวัฒวิถี วนัชพรราชาวงศ์ วรรณการมาระโว วรรณภาพิมพ์ขัน วราพรคำประวัติ วราพรท่าหาร วสุนันท์สอนสำราญ วลิสาดอกจำปี วิจิตราบุญเงิน สศิชาศรีนอก สิริรัตน์เลยยุค สุภรดาปานเจริญศักดิ์ สิริพรรษาฉัตรสุวรรณ สุชัญญาทองสม สุนัชชาขวัญมี สุทธิดาบรรยง สุนารีโพประโคน สุนิสาพลยางนอก สุพรรณปฏิเท สุริยันทวินไพร สุวนันท์ผ่องศรี สุวิจักรวิชัยวงศ์ อัฐวรวุฒิสิริวัฒน์ อัศมีเบนโซ อิลฮามลูโล อุดมวิทย์ศรีคำสุข อุไรลักษณ์แก้วกัญญา